สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้องบูมคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับท่านผู้ชม นะฮะวันนี้นะครับผมอยู่นะฮะในจังหวัดระยองนะท่านผู้ชมนะครับอำเภอแกลงนะฮะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูนะครับ ศาลนะฮะทรงโมเดิร์นนะครับทรงอื่นๆอีกมากมายหลายๆท่านนะครับคงเคยเห็นทางแฟนเพจ Facebook ทาง Google ทาง YouTube นะฮะคือศาลเนี่ยเวลาเราจะถามราคาเนี่ยเขาจะต้องบอก inbox ถูกไหมฮะวันนี้นะครับผมไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะผมผ่านมาแล้วผมเห็นศาลโมเดิร์นผมเห็นมานานแล้วผมอยากรู้ราคามากเลย ท่านผู้ชมก็คงอยากรู้ราคาเหมือนผมถูกไหมฮะ ถ้าใครอยากรู้ราคาเหมือนผมนะกด1หน่อย นะคือเราอยากรู้ราคาว่าทำไมไม่บอกเลยนะครับก็อาจจะเป็นทางการตลาดก็ได้นะฮะทางการตลาดว่าห้ามให้คู่แข่งรู้หรือว่าบอกราคาไม่ได้แต่นี้ผมได้รับอนุญาตจากเจ้าของร้านแล้วนะครับว่าให้ถ่ายทำรีวิวแล้วก็แจ้งราคาและเดี๋ยวเบอร์เจ้าของร้านผมจะใส่ไว้ให้นะครับ ส่งเกือบทั่วประเทศนะต้องโทรถามพี่เขาเองนะครับทางช่องนะฮะไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านศาลพระภูมิแต่อย่างใดนะต้องบอกไว้แบบนี้นะครับเราทำเป็นไอเดียเป็นแบบให้กับท่านผู้ชมนะฮะ พร้อมกันหรือยังพร้อมแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมศาลกันเลยครับ let's go มาครับท่านผู้ชมเวลานี้นะครับก็เป็นเวลา5โมงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนาฬิกาก่อน นะฮะเนี่ยฮะ 5:20 แล้วนะครับกำลังจะกลับบ้านนะครับผ่านมานะฮะเห็นศาลโมเดิร์นก่อนเลยเดี๋ยวผมจะเท้าความให้ดูก่อนนะฮะก็เห็นศาลนะคือมันแวบตาเนี่ยตาเราแวบโอ้โหศาลโมเดิร์นเคยเห็นตามเพจนะฮะคือบอกตรงๆเลยว่าเคยเห็นตามเพจ Facebook อยากรู้เหมือนกันคนสอบถามเยอะมากแต่ราคาเขาไม่ได้แจ้งนะฮะเหมือนกันเลยนะครับแล้วผมถามว่าพี่คิดว่าราคาศาลของพี่เนี่ยถูกกว่าหรือเปล่าเขาบอกเขาคิดว่าของเขาถูกที่สุดแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ตั้งอยู่แถวถนนสุขุมวิทนะครับ เส้นไป ตัวเมืองระยองครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะผมบอกเลยนะคือผมจะไม่มีอ้อมค้อมเดี๋ยวผมจะ นี่ครับพามาดูศาลก่อนเป็นแบบนี้เลยนะครับ นะฮะศาลเนี่ย สองชุดเนี้ยราคาไม่เท่ากันนะครับท่านผู้ชมสามารถสีเลือกได้แบบนี้เลยนะครับที่ผมสอบถามมาท่านผู้ชมเห็นไหมชุดนี้จะเล็กกว่านะฮะชุดนี้จะใหญ่กว่านะครับ ศาลโมเดิร์นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมชุดนี้นะฮะ 35,900 บาทนะครับ35,900 บาทนะฮะ ชุดนี้ 25,900 บาทนะครับ 25,900 บาทนะฮะเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ จะมีผมสอบถามพี่เขานะครับ จะมีศาล พระภูมินะฮะศาลพระภูมิ กับ ศาลตายายหรือศาลพระพรหมนะผมจำไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะจะเป็นชุดนะฮะศาลเนี่ยคือเวลาเราสั่งเนี่ยของเขาเนี่ยจะเป็น2ชุดเลยนะฮะก็ดูครับท่านผู้ชมภายในจะเป็นประมาณแบบนี้นะฮะคือสามารถเลือกสีสามารถสั่งทำได้นะครับ นะฮะเป็นสไตล์โมเดิร์นแบบนี้เลยครับ นะฮะเป็นสไตล์โมเดิร์นแบบนี้เลย นะครับแล้วก็ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ฮะ นะฮะ นี่ครับ นี่คือ2ชุดแรกนะครับ คือเล็กกับใหญ่เนี่ยไม่เท่ากันนะฮะท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันต่อ แบบไหนกันต่อนะฮะ ก็นี่ครับชุดนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูมีชุด 5,900 ด้วยนะครับ ก็คือส่งหลายที่นะฮะแต่ ลองไปสอบถามกันดูนะครับนี่ฮะชุดนี้ 5,900 ท่านผู้ชม นะครับแต่ละที่ราคาไม่เหมือนกันนะฮะคือผมพามาดูศาลโมเดิร์นแล้วก็เราจะได้รู้ราคาว่า ราคาแต่ละที่อาจจะไม่แตกต่างกันเยอะครับ นี่ฮะชุดนี้ 5,900 นะครับ ชุด 5,900 ก็จะเล็กนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ชุด 5,900 จะเป็นประมาณแบบนี้ครับผม แล้วนี่ฮะ ชุดนี้ 8,900 ครับ 8,900 เห็นไหมฮะไม่ได้มีชุดเดียวนะไม่ใช่ตัวเดียวนะครับ2ตัวฮะ นี่ครับ 8,900 ท่านผู้ชมดู สวยงามมากครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีขาวนะใครที่ชอบศาลพระภูมิสีขาวแล้วท่านผู้ชมดูนะฮะ เป็นลายมังกรครับนะฮะตรงนี้จะเป็นลายมังกร นี่ฮะ คือ 8,900 นะฮะนี่ประมาณแบบนี้เลย นะครับคงไม่มีใครพาท่านผู้ชมมาดูศาลเดี๋ยวผมจะพาไปดูผมชอบมากเลยคือมองเห็นแล้ว สะดุดตามากครับนะฮะ8,900 9,900 12,000นะฮะก็คือมีหลายแบบหลายราคานะครับ นะฮะนี่ครับ นี่ฮะแต่เดี๋ยวผมจะมาแบบว่า ประมาณครับ ท่านผู้ชมเห็นอันนี้ไหมฮะ อันนี้เป็นพญานาคครับ เนี่ยครับผมชอบมากเลย ตรงนี้น่าจะประมาณ 14,000นะท่านผู้ชมเนี่ยฮะ เดี๋ยวผม เนี่ยครับ 14,000สวยมาก นะฮะนี่ครับ เรื่องราคาต้องขออภัยด้วย นะครับนี่ฮะ ตัวนี้ 14,000ผมว่าสวยมากเดี๋ยวผมอยากจะแบบว่า เรียกพี่เขามาถามราคาจริงๆเลย นะฮะ เนี่ยครับประมาณ 14,000ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ประมาณ 30,000 ผมเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าท่านผู้ชมผมไม่ได้เป็นคนขายเนาะแต่ นี่ฮะดูครับสวยงามมากนะฮะ แล้วดูท่านผู้ชมคือจริงๆอ่ะผมชอบ อะไรนะเขาเรียกว่าประติมากรรมหรือ สถาปัตยกรรมนี่ขออภัยด้วยนะเรื่องคำพูดนะฮะนี่ฮะ สีขาวครับแล้วมีมังกรนะฮะคือผมเห็นแล้วมันสะดุดตามากนะครับเขาก็จะมีเป็นชุดนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูชุด 12,000 12,000ประมาณแบบนี้นะครับนี่ น่าจะใช่นะฮะ เท่าที่ดูนะครับนี่ฮะ คือมีหลายแบบมากครับศาลเนี่ยจะมีเป็นชุดนะ2ชุดนะครับเป็น นี่ฮะ นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ประมาณ 12,000นะครับราคามี 9,800 ด้วยแต่ผมก็ จำราคาไม่ได้ไม่หมดหรอกนะฮะ นี่ครับให้ดูนะฮะศาลสวยๆเลย นะครับแล้วก็จะมีชุดด้านใน นะครับชุดด้านในก็จะเป็นประมาณแบบนี้ มีหลายสีนะครับคือผมสอบถามพี่เขาเบื้องต้นเนี่ยเราสามารถเลือกสีได้นะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมดู นะฮะก็คือมีหลายแบบนะครับ หลายสไตล์มากนะฮะดูฮะเป็นใครชอบแบบเป็นทรงนี่ฮะสีเหลือง นะครับแล้วก็ นี่ฮะแบบนี้เลยอ่ะแล้วท่านผู้ชมบอกว่า นะครับเบอร์นี่ฮะร้านสิริวัลศาลพระภูมินะครับ 0926422605 นะครับก็ถ้าใครอยากได้ประมาณแบบสไตล์โมเดิร์นเลยนะครับแบบใหม่ก็ด้านหน้าที่ผมได้ถ่ายไปให้ดูแล้วนะฮะคือเป็นแบบนั้นเลยนะฮะด้านหน้า ราคาก็คุยกับเขาโดยตรงเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ นี่ครับ โมเดิร์นเรารู้ราคาแล้วนะว่าราคาเท่าไหร่บ้างนะฮะแล้วก็ศาลเนี่ยคือผมชอบเป็นมังกรครับนี่ฮะ เป็นมังกรอย่างเงี้ยคือผม คือแลเข้มขลังดีนะฮะเวลาแบบ เราสร้างบ้านแล้วเราก็ ตั้งศาลนะครับ นี่ฮะแต่ไม่ใช่ว่ามีแค่ลายมังกรอย่างเดียวนะครับ อันนี้ผมขอไม่พูดชื่อนะเดี๋ยวผมพูดผิดนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะ คือ หลายๆแบบหลายๆสไตล์เนี่ยคือสวยมากครับ เนี่ยฮะสี คือมีความคลาสสิกอะครับมีความเป็นโมเดิร์นในตัวฮะ นี่ครับผมก็เลยต้องแวะจอดมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่ฮะ หลังด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะมาด้านนี้ หลังด้านในก็จะใหญ่หน่อยนะฮะนี่ครับ หลังด้านในจะเป็นประมาณแบบนี้ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับ ดูท่านผู้ชมดู คือตรงนี้จะเป็น อะไรแล้วประติมากรรมแล้วกันฮะนี่ฮะ ที่แบบ สวยมากเรื่องสีนะ ผมยกให้เลยผมผ่านมาหลายหลายที่แล้วนะแต่คือผมมองเนี่ยยังไม่สะดุดตานะครับคือสีเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะฮะเราสามารถสั่งทำได้เพราะว่าด้านในเนี่ยเขาก็ทำกันทั้งหมด นะครับนี่ฮะดูสีขาว สีขาวแบบว่าแลเด่นมากครับ นะฮะแล้วก็สีครีมมันอ่อนนะฮะดูครับ เนี่ยฮะสีครีมมันอ่อนจะเป็นประมาณแบบนี้เลย สีครีมตัดด้วยสีเหลืองนะครับเรื่องสีเนี่ยเราสามารถบอกได้นะครับว่าเราต้องการแบบสีไหน นะครับเราต้องการแบบยังไงนะครับ นี่ฮะที่ผมสอบถามนะครับพี่เขาเบื้องต้นนะฮะ พอดีเจ้าของร้านไม่อยู่นะครับก็พี่เขาเป็นคนดูแลเนาะพี่เขาไม่กล้าออกกล้อง ผมก็เลยแบบข้อมูลผมอาจจะไม่ได้ 100% นะฮะนี่ครับท่านผู้ชมก็ดู ถ้าอยากสนใจสั่งร้านนี้เขาน่าจะส่งอยู่นะฮะหลายจังหวัดอยู่ครับก็ลองโทรพูดคุยสอบถามกัน เบอร์ผมก็ไปถ่ายให้ได้รับชมแล้วนะฮะ ว่าเป็นแบบไหนนี่ครับคร่าวๆอ่ะโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับคลิปนี้ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ